สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมซีรีส์เรื่อง Castle Rock ซีซั่นที่ 1 ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับ คือ Castle Rock เนี่ย เป็นเมืองสมมุติเมืองหนึ่งนะครับ ในจักรวาลนิยายของ Stephen King โดย Castle Rock เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆในรัฐเมน ซึ่งเจ้าเมือง Castle Rock ก็ปรากฏอยู่ในนิยายหลายๆเรื่องของ Stephen King นะครับ บางเรื่องเนี่ยก็เป็น location หลักของเรื่องเลย แต่หลายๆเรื่องก็เป็นแค่การกล่าวถึงหรือว่าอ้างถึงเฉยๆเท่านั้นเอง โดยเรื่องราวในซีรีส์นะครับ เริ่มต้นขึ้นเมื่อจู่ๆพัสดีในคุกชอแชงได้ทำการฆ่าตัวตาย พร้อมๆกันนั้นชายลึกลับคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเป็นปริศนาในชั้นใต้ดินของคุกนั่นแหละ อีกฟากหนึ่งของเมืองเฮนรี่ทนายความหนุ่มได้เดินทางกลับมายัง Castle Rock ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับ และการกลับมาบ้านของเขาครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาต้องพบกับความลึกลับของเมือง รวมไปถึงเหตุการณ์ประหลาดที่มันซับซ้อนแล้วก็ซ่อนเงื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งแรกที่ชอบนะครับกับการยำใหญ่จักรวาลนิยาย Stephen King ก็คือบรรดา Easter egg ผลงานของ Stephen King ที่ใส่มาเยอะมากนะครับ ใครที่เป็นแฟนนิยายของ King นะครับ บอกได้เลยว่าต้องชอบตรงนี้มากๆ เพราะว่าทั้ง Easter egg เนี่ยมันเยอะแบบจัดเต็มมากๆนะครับ แล้วก็พวก reference ที่อ้างอิงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เยอะมากๆเหมือนกัน อย่างตัวละครที่ดึงมาจากนวนิยายนะครับ อย่างอลันแพงบอลในอำเภอของเมืองที่ปรากฏอยู่ในนิยายหลายเรื่องเลย หรือว่าจะเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ว่า มีบทเกี่ยวข้องกับตัวละครในนวนิยายอย่างแจ็คกี้เทเรนซ์ ที่ในเรื่องนี้ เป็นหลานของแจ็คเทเรนซ์จากเรื่อง The Shining แล้วก็มีการดึงเอาสถานที่ในนิยายมาใช้ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คุกชอแชงซึ่งเป็นสถานที่หลักในเรื่องนี้เลย หรือว่าโรงพยาบาลจูนิเปอร์ฮิลโรงพยาบาลจิตเวชที่ตัวละครบางตัวในนิยายของคิงเนี่ยแวะมาใช้บริการนะครับ อย่างเฮนรี่บาวเวอร์ที่เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กเลวในเรื่องอิด หรือว่า บาร์อย่างเมโลไทเกอร์บาร์บาร์เล็กๆ ประจำเมือง Castle Rock แล้วก็มีพวก reference อื่นๆ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นการกล่าวถึงหรือว่าอ้างถึงซะมากกว่า อย่างเช่นหมาบ้าจากเรื่องคูโจ ศพลึกลับจากเรื่อง Stand by Me หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเมือง Castle Rock อย่างเช่นเยรูซาเล็มลอตแล้วก็เดอรี่นะครับที่มีการอ้างถึงเล็กๆ แม้กระทั่งเหตุการณ์ในเรื่อง The Shining ก็มีการพูดถึงเช่นกัน ซึ่งอะไรต่างๆ เหล่านี้มันถูกนำมายำรวมกันแล้วมันเนียนไปกับเรื่องราวได้ดี แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าใครที่เป็นแฟนนิยายหรือว่าเคยอ่านนิยายของคิงก็ คงจะถูกใจในจุดนี้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยอ่านเนี่ยก็คงจะไม่ได้อินในส่วนนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนการเดินเรื่องของซีรีส์ Castle Rock จะว่าไปเนี่ยมันก็เหมือนงานของ King นั่นแหละ คือถ้าใครที่เคยอ่านงานของ King มาก่อนก็จะเข้าใจนะครับว่านิยายแต่ละเรื่องของ King เนี่ยจะมีการปูเรื่องราวที่เยอะมากๆในแต่ละเรื่อง แล้วรายละเอียดก็เยอะมากๆนะครับ ดูจากผลงานแต่ละเรื่องเนี่ยหนังสือของ King เนี่ยจะหนาแบบหนามากๆนะครับ คือถ้าไม่นับพวกเรื่องสั้นอะไรต่างๆนะ ถ้าแบบเป็นนิยายเรื่องยาวๆเนี่ย หนังสือจะมีความหนามากๆนะครับ แล้วสไตล์การเขียนของ King เนี่ยก็คือจะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ ค่อยๆบิวอารมณ์คนอ่านไปเรื่อยๆ เน้นขับอารมณ์ร่วมของตัวละคร แล้วก็เน้นขับบรรยากาศในเรื่องให้แบบมันรู้สึกสนุกนะครับ นี่คือสไตล์ของ King เลย ซึ่งถ้าใครไม่ชอบอะไรแบบนี้ที่เล่าเรื่องเยอะแยะ detail เยอะแยะ แล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มักจะยอมแพ้นะครับ อ่านนิยายของ King ไม่จบ แต่ไอ้ที่ว่ามาเนี่ยทั้งการปูเนื้อเรื่องรายละเอียดเนื้อเรื่องที่เยอะแยะเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อหาทำให้ตัวละครในเรื่องราวเนี่ยมันแน่นมากๆเช่นกัน ในตัวซีรีส์ Castle Rock ก็เหมือนกันเลยครับ คือไม่ได้เร่งรีบในการเล่าเรื่องเลย เดินเรื่องแบบเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้เร่งเร้าอะไรเลย ค่อยๆบอกปูมหลังในอดีตของสถานที่หรือว่าปูมหลังของตัวละครไปเรื่อยๆ ตามแบบนิยายของ King เลยแหละครับ ใครที่ไม่ชอบแบบเนี้ย ดูแค่2ตอนก็คงโบกมือลาแน่นอน เพราะว่ามันช้ามากถึงมากที่สุด ชนิดที่ว่าผ่านไปครึ่งเรื่องนะครับ ผ่านไป5ตอนและจาก10ตอนเนี่ย มันก็ยังดูเฉยๆเอื่อยๆอยู่นั่นแหละ ก็ยอมรับเลยนะว่ามันก็มีส่วนที่น่าเบื่ออยู่หลายๆจุดเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงกลางๆของซีซั่น แต่ถึงจะเดินเรื่องช้าเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ ที่มันสามารถทำให้ผมดูเรื่องนี้ได้เนี่ย ก็คือบรรยากาศในเรื่อง คือในเรื่องอ่ะมันดูนิ่งๆ แต่มันก็เป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความซับซ้อน แล้วก็ บรรยากาศความหลอนๆแบบเย็นสันหลังอะไรอย่างนั้นน่ะ ตรงนี้ผมชอบนะ อย่างต่อมาที่ผมชอบนะ ก็คือชอบการนำเอาความลึกลับหลายๆเรื่องของคิงมายำๆรวมๆกันนะ คือไม่ว่าจะเป็นไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ จิตวิทยา ความเชื่อ พลังจิต มิติคู่ขนานอะไรพวกเนี้ยมารวมกันนะตรงเนี้ยผมชอบนะ แต่ว่าในส่วนของข้อเสียนะครับ นอกจากการเดินเรื่องที่ช้ามากๆอย่างที่บอกไปแล้ว อย่างต่อมาก็คือตัวซีรีส์เนี่ย ดูค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าพวกปมประเด็นต่างๆในเรื่องตัวซีรีส์ไม่ได้เฉลยอะไรออกมาแบบตรงๆ คือแบบ ปล่อยให้คนดูต้องขบคิดต้องตีความต้องประติดประต่อเรื่องราวกันเองหลังดูจบอะไรอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวก็ยอมรับเลยนะว่าดูจบแล้วมันก็มีบางส่วนบางจุดที่มันยังงงๆยังไม่เคลียร์เท่าไหร่เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของนักแสดงอันนี้ผมชอบนะ คือ ถ้าพูดตรงๆอ่ะก็คือไม่ได้ สวยหล่อแบบดึงดูดคนดูอะไรอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยส่วนตัวผมว่ามันตรงกับไทป์หรือว่าตรงกับลักษณะตัวละครในนิยายของ Stephen King เลย คือดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีออร่าเวอร์วัง แต่ก็สามารถเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องได้ แต่ในเรื่องคนที่โดดเด่นน่ะก็คือบิลสกากาด ในบทชายลึกลับ คือ พี่แกก็แสดงดีนะ หน้าตานิ่งๆ ดูไร้อารมณ์ แล้วดวงตาโตๆ รูปร่างสูงๆ เอาง่ายๆเลยแค่ยืนเฉยๆ ก็ดูน่ากลัวแล้วอะ โดยรวมนะครับสำหรับซีรีส์ Castle Rock ซีซั่นที่ 1 ส่วนตัวผมจัดให้อยู่ในกลุ่มที่ผมชอบนะ โอเคว่ามันมีข้อเสียตรงที่การเล่าเรื่องที่ช้า การเดินเรื่องที่เอื่อยๆ การเฉลยปมบางจุดที่ยังไม่เคลียร์กับคนดู แต่ที่ผมชอบที่ผมซื้อเนี่ยก็คือบรรยากาศในเรื่องที่แบบผมชอบมากๆ บรรยากาศในเรื่องที่แบบดูนิ่งๆ แต่ว่าเป็นแบบน้ำนิ่งไหลลึก มันนิ่งซะจน รู้สึกหลอนอะรู้สึกกลัวอะไรอย่างนั้นไปเลย แต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นซีรีส์ที่เฉพาะกลุ่มจริงๆ ถ้าใครที่ดูแล้วชอบเนี่ยก็คงชอบแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าถ้าใครดูแล้วไม่ชอบเนี่ยก็คงแบบเกลียดขั้นสุดเหมือนกันนะ แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยผมก็อยากให้คุณผู้ชมลองไปรับชมดูนะครับผม คิดเห็นไงกันบ้างครับกับซีรีส์ Castle Rock ซีซั่นที่ 1 ชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ